เริ่มมีความคิดที่แบบอยากจะลงแข่งแล้วเป็นนักกีฬาตอนไหน
ตอนไหนไม่รู้แต่ว่าเหมือนแค่รู้สึกว่าไม่อยากเล่นเฉยๆอะพี่อยากเล่นแล้วก็ได้ตังค์ด้วยใช่พี่ก็ชวนเข้าไปแต่ว่าไม่ได้เล่นตามที่ตัวเองอยากเล่นนะคือเข้าไปตอนนั้นทีมมันขาด mage ขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมตอนนั้นเล่น offlane ไง
offlane เชิญ offlane อยู่
ใช่ก็เลยแบบแข่งได้ครึ่งทั้งก็ขอออกเลย
โอ้เราเป็นคนขอเขาเองเหรอ
เออใช่พี่แบบ
ทีมนั้นคือใครแล้วใครเป็นคนมาชวนพูดได้ไหม
ถ้าตอนนี้นะถ้าแบบตกตะกอนได้ตอนนี้อาจจะเป็น feel แบบว่าไม่รู้วิธีจริงจังตอนนั้นนะพี่ แบบรู้วิธีสนุกอะรู้วิธีเล่นให้สนุกอะไรเงี้ยมันแบบมีพี่คนนึงบอกว่าเอ้ยแบบผมสนุกเกินไปอะไรเงี้ยมีความสุขเกินไปแต่ตอนนั้นคือแบบว่าผมออกจากบุรีรัมย์ก็คือแบบเพิ่งเคยโดนเป็นสัญญาปีหนึ่งแต่ว่าเพิ่งเคยโดนฉีกสัญญา
โอ้ทุนฉีกสัญญาเลย
เขาเรียกไม่ได้ฉีกเขาเรียกว่ายกเลิกสัญญามากกว่าประมาณนั้นนะพี่
ทำอะไรผิดอ่ะทำอะไรผิดอ่ะ ยกเลิกสัญญาทำอะไรผิด เราผิดไหมเราทำอะไรผิดไหม
เหมือนไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าอาจจะแบบตอนนั้นมันไม่มีอ่ะเหมือนตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่พี่แบบกำลังแบบสมมติว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแบบผมเพิ่งคอร์สเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ๊หง
เจ๊โห